ต้นผ้าป่าไปคือเก่าเนาะค่ะ ไปร่วมกันคือเก่าไปสร้างศาลาเนาะค่ะ สร้างศาลาแล้วก็กำแพงวัด
ครับผม
บัดนี้แม่น้อยเด้อค่ะแม่น้อยเพิ่นบอกเอารายชื่อรายเสียงปัจจุปัจจัยขึ้นถวายปู่ได้ว่าซั่นเพิ่นโอนมาแล้ว30,000นะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็อีก20,000แล้วสิโอนมาทีหลัง ค่ะ เพิ่นก็ร่วมบุญมาสิเฮ็ดห้องน้ำเนาะค่ะ
ครับ
สิทำห้องน้ำบัดนี้ก็รอสร้างอยู่เนาะค่ะ
ครับผม
สร้างเฮ็ดกำแพงแล้ว สร้างเฮ็ดกำแพงแล้วก็จั่งสิเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็ปรึกษากับคุณแม่เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าคุณแม่เลาก็ ออกความคิดเห็นเนาะค่ะนี่คือปรึกษากันแล้วว่าเอาเป็นไฟโซลาร์เซลล์สิดีบ่เพราะว่าทางวัดทางวาห่าลางเทื่อมันก็ยากนำการใช้จ่ายค่าฟืนค่าไฟแม่นบ่
ครับผม
หั้นเรามาปรึกษากันว่าเราเอาโซลาร์เซลล์ ลงจั่งซี้นะแล้วก็ได้น้ำจั่งซี้มันก็สิประหยัดขึ้นกว่าเก่าแม่นบ่
ครับผม ครับผม
ก็เลยเดี๋ยวแม่ครูก็กำลังสิติดต่อเพิ่นสิถามเพิ่นว่ามันแตกต่างกันแบบใดดีแบบใดเนาะค่ะจั่งพิจารณาเนาะค่ะมันหลายอย่างออกความคิดเห็นช่วยกันเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
อันนี้คือ คุณสมบูรณ์เทพนาทินเนาะค่ะ
ครับผม
ถวายปู่ตา 2,500 บาทให้แม่ครู500ยิ้ม300นาคน้อย200เนาะค่ะ รวมกันเป็นเงิน 3,500 นาคน้อย2เนาะค่ะ
ครับผม
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อค่ะ อันนี้วันนี้ของยิ้ม3ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสาธุค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆ อันนี้คุณสดชื่นจันนาคนะคะถวายปู่600แม่ครู200ยิ้ม100นาคน้อย100เจวัน100นะคะ
ครับผม
ค่ะ ยิ้ม100ยิ้ม100เดี๋ยวหาเงินหน่อย ยืมก่อน <laughs> ค่ะ
<chuckles> ขอบคุณครับ
แล้วก็วันเนาะค่ะ 100 ค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะ รายชื่อรายเสียงที่เพิ่นร่วมบุญมานะคะหลายผู้หลายคนนะคะแม่ครูขอขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ
ครับผม
พร้อมทั้งแม่น้อยนะคะแม่น้อยปลาร้าที่เพิ่นเฮ็ดแม่น้อยปลาร้าผ้าทองนะคะ
ครับผม
แล้วเพิ่นก็ยังร่วมมานะคะปลาร้า5 ลังนะคะ
ครับ โอ้ครับผม
5 ลังแล้วก็สิไปแจกวัด บ้านมืดหรือว่าวัดปู่เททองนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะให้ได้นำกันเนาะค่ะให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนขออวยพรให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะเพิ่นก็เฮ็ดมาเรื่อยๆเนาะค่ะ
ครับ
ทั้งปัจจุปัจจัยร่วมสร้าง แม่ก็สิเป็นต้นให้แล้วก็ให้เพิ่นได้เฮ็ดได้เสียบซอยกันแล้วว่าเฮ็ดห้องน้ำห้องในออกไอเดียความคิดซอยกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ว่าเราสิเฮ็ดแบบใดจั่งใดจั่งซี้นะ ค่ะแม่ครูก็รอสร้างเนาะค่ะรอสร้างเพิ่นเฮ็ดกำแพงวัดแล้วก็ เพิ่นกำลังสาบอยู่แม่นบ่
ครับผม
เดี๋ยวสิให้ยิ้มไปถ่ายทำให้เบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
หลังจากที่สร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วก็สิได้เฮ็ดห้องน้ำเลยค่ะเพราะว่าสร้างเสยนี่เพิ่นเฮ็ดศาลาอยู่บ่ทันแล้วเนาะค่ะ
ครับผม เฮ็ด เฮ็ดจักห้องแม่ครู
อันสิเฮ็ดห้าห้องก่อน
ห้าห้องเนาะครับเนาะครับผมโอ้ห้าห้องก็หลายแล้วครับ
จะเฮ็ดห้าห้องก่อนแล้วก็ ดีห่าลางเที่ยแม่ครูก็
อืม
สิเจาะบาดาลหรือว่าเจาะบาดาลแล้วเราก็จั่งมาเฮ็ดโซลาร์เซลล์
ครับ อ๋อครับผม
เนาะ ติดแผงโซลาร์เซลล์เพิ่นว่าสิประหยัดอันค่าไฟอีกจั่งซี้นะคะ
ครับ
เราก็พิจารณาเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่างที่แม่ครูสิได้พาเฮ็ดพาสร้างเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะค่ะ
ครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆทางวัดโพชุมพัฒนารามมื้อวานนี้ก็แม่ครูก็ไปถวายต้นเงินเนาะค่ะร่วมแรงร่วมใจด้วยใจใส่ศรัทธาของ FC ทั้งไกลทั้งไกลร่วมไปนำกันกับแม่ครูเนาะค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะเพิ่นว่ามีบุญร่วมสร้างจั่งได้เฮ็ดนำกันเนาะค่ะ
ครับ
ก็ถวายไป 35,305 370เนาะค่ะ
ครับผม300
370เด้อค่ะลงท้าย
370ครับ
ค่ะ แล้วก็ปู่ชีปะขาวเพิ่นก็ไปปล่อย970กับ15เด้อค่ะเด้ออย่าลืมหยิบจับไว้เพื่อว่ามันสิมีรางวัลเนาะ
ครับผม ครับ
เฮาก็เอาเสี่ยงเบิ่งนะคะก็บ่เอาเกินตัวก็บ่เอาหลายเนาะค่ะอันนี้แม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะแนวทางที่ว่าหาลางเที่ยเฮาได้โชคได้หมานเฮาก็ได้ไปเฮ็ดไปสร้างเนาะค่ะร่วมบุญไปนำกันได้อยู่ได้กินเนาะค่ะ
ครับผม
ก็ด้วยแรงอธิษฐานแรงดลบันดาลของปู่นี่ล่ะค่ะที่แม่ครูได้พา FC ได้เฮ็ดได้สร้างอยู่คุมื้อนี้ก็ญ้อนบุญบารมีเก่าหรือว่าบุญบารมีใหม่เราสะสมสร้างไปคือปู่เพิ่นสอนลูกสอนหลานทุกมื้อเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็เฮ็ดให้เรามีสติก่อนสิมีสตางค์ก็ต้องมีสติปู่เลาว่าเลาเคยสอนเนาะค่ะห่าเที่ยก็คือสอนแม่ครูในตู้นำค่ะก็เฮาก็ได้เฮ็ดได้สร้างก็ผู้พอใจเนาะค่ะที่เราเห็นภาพเนาะค่ะภาพที่วัดปู่เททองนั่นน่ะค่ะ
ครับ ครับผม
ก็สิเป็นพญานาคเจ็ดเศียรสององค์เนาะค่ะสิเป็นพระสังกัจจายน์แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณกำลังสิเสร็จสมบูรณ์โอ้ยงามเนาะค่ะ
ครับ
งามตระหง่านยืดอยู่แล้วก็ประตูโค้งจั่งซี้น่ะค่ะแล้วก็บูรณะโบสถ์บูรณะหอระฆัง
ครับผม ครับผม
ค่ะก็ให้ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆต่อไปมันแล้วแม่ครูก็สิให้เขาลาดปูนเนาะค่ะเนี่ยให้มันไปง่ายมาง่ายแต่ว่าช่วงนี้มันบ่ทันแล้วเนาะค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
มันก่อสร้างอยู่เนาะค่ะ
ครับช่วงก่อสร้าง
แล้วก็แม่ครูก็แต่งเพลงเนาะค่ะกำลังสิสำเร็จเพราะว่าสิไปบันทึกเสียงมื้อนี้เนาะค่ะ
ครับผม
ท้าวเวสสุวรรณรำบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณเร็วๆนี้เด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ
ก็อาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดดนตรีรอเรียบร้อยเนาะค่ะ
ครับ
เราก็รอฟังรอติดตามเนาะค่ะ
โอ้ก็จะมีผลงานเพลงออกมาอีกครับ
ที่ ค่ะผลงานเพลงก็รำบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีอีกแหล่
ครับ
มีแหล่เนาะค่ะ
ครับผม
มีสวรรค์ในอกนรกในใจนะคะแหล่สวรรค์ในอกนรกในใจ
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็มีลำเดินอีกก่อนหนึ่งนะคะลำเดินก่อนหนึ่ง
ครับผม
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามก่อนนะคะ
ครับผม ครับ
งวดนี้คือสามก่อนนะคะแม่ครูสิไป บันทึกเสียงนะคะแล้วก็ จังรอติดตามเนาะค่ะให้มันเสร็จสมบูรณ์เนาะค่ะเพราะว่าตอนไป
ครับ
อัดไปบันทึกนี่ก็สิบ่ม่วนปานใดต้องให้มันเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะให้มันครบซะก่อน
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะจังคืออาจารย์
ให้เพิ่นได้แต่งใส่ดนตรี
ค่ะคืออาจารย์ตองงวดก่อนเพิ่นก็ แม่ครูบ่ได้เสียจักบาทเนาะค่ะเพลงสิมีว่าละว่อนอิหยังก็ว่า
ครับ
บ่แม่นว่อนปู่ขอหวย
อ๋อ
รำถวายพญานาคองค์ปู่พญานาคน่ะค่ะ
รำถวายครับผม ครับผม
อาจารย์นั่นทางนักอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็ว่าเอาถวาย
อ๋อ
ดนตรีค่ะบ่ได้เสียจักบาทจังซี้นะคะเพิ่นเฮ็ดค่ะร่วมบุญถือว่าร่วมบุญเป็นกลอนรำถวายเพิ่นว่าเพิ่น
เพิ่นเฮ็ดบุญนำ ครับผมโอ้ร่วมบุญ ครับผมก็ได้ใช้ของเพิ่นตลอดเดะล่ะครับเออ
ค่ะก็โอ้เป็นบุญบารมีนะคะที่อาจารย์เพิ่นอาจารย์ต๋อมน่ะค่ะ
ครับผม ครับ
เพิ่นก็ว่าอันนี้แม่ครูผมก็ อันนี้ก็อนุโมทนาบุญนำถือว่า อันเสียงดนตรีเนาะค่ะเพิ่นถวายปู่จั่งซี้นะค่ะ
ครับ ครับผม
นี่ล่ะขนาดไปเพิ่นก็ยังมีน้ำมกน้ำใจเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นอันนี้ก็ รอฟังเนาะค่ะชุดที่สองค่ะ
ครับ
รำถวายอั่นท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ค่ะมันสิเป็นรำผู้ไทย
ครับ
รำผู้ไทยแกมเพลงนั่นล่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็รอติดตามเนาะค่ะรอซ้อมไว้โลดเด้อ
ครับ
นางรำก็ได้ <laughs> ม่วนอยู่ดอกค่ะ
ม่วน
ดนตรีเพิ่นม่วนอยู่ค่ะ
เวลาเราแห่ต้นเงินนี่เพิ่นจัดไอ้ดนตรีแบบแห่ต้นเงินของเราโดยเฉพาะก็สิดีเดะแม่ครูไปครับ
เออ แม่นเดี๋ยวแม่ครูสิแต่งอีก
ครับผม
แม่ครูสิแต่งอีกกลอนหนึ่งแต่ว่าต้องรออีกก่อนอันตอนก่อนแห่นั่นแหมสิมีกลอนแห่อีก
ครับผมก่อนแห่ ครับผมครับผม
คือกลอนเราถวายต้นเงินต้นคำนั่นล่ะเนาะมันก็สิม่วนอีกแบบหนึ่ง
ครับครับครับ ครับก็สิม่วนครับผม
เพราะว่ามันได้แต่งยาวเดะ
ครับ
กลอนแห่มันสิได้แต่งยาวแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะจั่งรอติดตามเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาบัดนี้นิมนต์ปู่ค่ะ
ครับผม
แว่นปู่ไปไส
แว่นตาโทรศัพท์
<laughs> โทรศัพท์ปู่
ปูนไฟพุ่น
<laughs> ต้องให้มีครบเด้อค่ะ อีกสิมาสวยพุ่นล่ะ
ยังว่าสิบ่มา
สิไปโลดติ
ไปอย่างเดียว
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่อง รับขันนิมนต์เด้อปู่เด้อขอพระปัจจุปัจจัยลูกหลานร่วมสร้างมา ยังจังหวัดนี้
มาอึ้งนั่งหลักเนาะ
สาธุ
ขันนิมนต์ปูคือพระค้าปูตาปูคู่ปูบุคคลเจ้าคือเจ้าทางเจ้าวัดเจ้าช่องลูกร้านทักการะบูชาไก่วันถึงวันพระยาระยาบึงแล้วลูกเด้อเป็นดอกไม้ถูกเทือนขันหาขันแปดมีขันหาขันแปดคือคารวะ นั่งในจะให้ขาดเด้อ
ครับผม
เงินข้ามกับแก้วก็คือได้มาชื่อมาแล้วลูกเด้อ
ครับ
เฮ้ยใครคือต้องของร่ำเฮาเฮ้ยเพิ่งก็รักสงรักษาเฮาเฮารักเด้อเพิ่งกับบ่ได้ดูแลมันเปิดจังๆเด้อของมึง เฮาก็ต้องเบิ่งแล้วลูกเด้อนำผ่านพระห่างกับบ่แม่นว่าปีเรื่องแต่บ่เปลี่ยนน้ำก็คืออะไร เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำแต่ตัว พวกมาหลอกมาได้แหงแล้วแหงอีกไผว่า จักยากอีหยังคือผู้บางคนก็บ่ยากเลยแต่ว่าบ่คือขี้คร้านว่ากัน แต่ว่าหันจากได้อาจจะได้โชคจากได้ลาภแต่ว่าก็บ่คือ เนาะ เป็นจังฐานคนแปลกเนาะ
ครับผม
ร้ายถึงร้ายอย่าง มือว่างนี่ ปู่คือพระค้าก็ไปโปรดพระลูกร้านแล้วนะลูกเนาะ
ครับผม
ไปคุบน้ำบ่อไปกอข้าราชสร้างบุญสร้างกุศลร่วมแรงร่วมใจถวายทางวัดว่าอารามอ่ะ ก็ดีคือกัน มือนี่วันที่11เมื่อมือแม่มือ
ครับ
มือนี่วันที่11ลูกร้านว่าอีพอจะ มือเงินคือก๋วยเตี๋ยวกินเที่ยงกินบ้างนี่แหมว่าค่ะ ว่าอีนางเขียวพอท่านโทรมาได้มือนี่
ค่ะ
ให้โทรมาติปู่
มือนี่พอโทรมาแต่ว่าจ่ายดอกกันเรียบร้อยเมื่อวาน
โอ้
ค่ะ
คือ
ค่ะ
แม่นอีหลีปู่
โอนเขาว่าชื่ออีนางกองกอเรียบร้อย
จ้ะ
ครับผม
นะ
ค่ะ
ครับ
โอเคบ่เรื่อง
ค่ะ
โอเคครับปู่
โอเคเลย บัดนี้อีนางเขียวว่ามีกำไรอยู่พอว่าค่ะ มีกำไรได้มาต่อถึงมือนี้ว่าค่ะโอ้กำลังดีหลายคำบ่ได้อีพอเว้าให้ บ่รอดขายของว่าค่ะบ่มือขึ้นมือห้อง มือนี้อีนางเขียวมือขึ้นเป็นของตัวเองแล้วเรื่อง
มีทุนแล้วบ่ปู่
ยืมเขาไปมือว่านแท่งแล้วให้ดอกชื่อซื้อ แต่สำหรับมือนี่ว่าอีนางเขียวว่าอีพอเหลือว่าหลายแต่ว่ากับพ่อได้คือพักมือมาขายรู้ว่าค่ะ คือพักคือมือคือบักฮ้อคือพักกันเงี้ย หารังเทือกับไปหาเอากับมือว่าค่ะ เอามาแก้มกัน มือพักแวง มือพักกาดงา เริ่มกับมือพักติ๋ว โอ้หลายจึงหลายอย่างอยู่ได้ผักเนาะ เขาอึ้งร่างเขียว บ่ได้ร่มขึ้นหลายแบบพอยุ่งหัวหน้ากับมือไปราวมาขายน้ำว่ากันเพื่อพักกระเดา อ่ะ อันแรกพ่อคือแต่ก็คือพอว่าได้จักบาทแล้วอึ้งร่างเขียวกำไรพอว่า หักออกจากใจเด้อเนาะ ใจดอกใจต้นเขามาว่า
ครับผม
อึ้งร่างเขียวว่าบ่เหลือหลายเด้อพอว่าค่ะแต่ว่ากับพ่อได้หมุนมือนี่ว่าค่ะ เหลือจักบาทพอค่ะ อึ้งร่างเขียวตอบว่า เหลือ97 บาท
97 บาทติปู่
เหลือ97ไหมลืม
ครับผม
เหลือ97 บาทพอมือนี่พ่อได้หมุนลูกดอกว่าค่ะ97หมุนมัดมือเลยพอว่าค่ะ เวียนก็หันละเงิน97ก็ได้เนาะ
หมดมื้อเลยติปู่
มัดมือละ มือนี้ว่ายืมดอกว่าค่ะ
ครับผม
เสียดายดอกว่าค่ะ เอาเงิน97นี่ละหมุนขายก็หนึ่งว่าค่ะ ขั้นใดว่าใดมืออื่นเนี่ยคือพิจารณาไหมขั้นใดก็ถือว่ายืมต่อว่าค่ะ ขั้นบ่ได้ก็ถือหามังยืมคือเก่าละมาไปทึ่งมาค่ะยืม
ครับผม
หาดีคือกันล่ะเนาะ
ครับ
ดีคือกันล่ะ คอยคือคอยไปนะลูกเนาะการทำมาค้าขายกันยากมาก ทุกสิ่งทุกอย่างหากินยากลำบากลูกร้านก็ได้เนาะ
ครับ
ค้าขายงานมือได้ฝนตกกับของเงาของบุญ ขายบ่ได้ก็ลุกขึ้นไปหายึบหายืมมาเป็นดอกเป็นเบี้ยเมื่ออีพอเอ้ยว่าค่ะ
หน้าฝนเด้ปู่
บังแต่คือชักคือหนึ่งละอีพอว่าค่ะ กะไข่ได้แต่บักฮูมามือว่าค่ะต้นลูกบานมือบื้อไปขาย พ่อได้ ค่าอยากค่ากินก็เลยพอว่าค่ะ กะดีแล้วล่ะหูจักปลูกกินเนาะ
ครับผม
นี่แหละเขาเอื้อว่ากินอยู่แบบพอเพียง อย่าไปทะเยอทะยานว่ามันถือคือเมื่อมีเงินเท่าไรถือคือเมื่อได้ อันใดห้าพ่อปลูกได้ก็ปลูกกินแล้วลูกเด้อ อย่าไปรักเล็กขโมยน้องอย่าไปหาเอาของผู้อื่นมาเป็นของเจ้าของ ถึงไรว่ามันของเจ้าของเอาไปมันก็บ่สบายใจ ขั้นเขาจับได้ไรท่านก็ไปติดคุกติดตารางเสียค่าปรับค่าหมายจังท่านละดึง
ครับผม
เขาว่าบาปกับมือถึงนะ นี่แหละเฮ็ดบ่ดีก็ได้บ่ดี ขั้นอยากได้ก็ขอเอาเขาให้จังเอา ขั้นเขาบ่ให้เขาก็จะไปเอาเขาเอิ้นว่ารัก เข้าใจบ่ลืม
ครับ
ขั้นเขาบ่อนุญาตเขาเอิ้นว่ารักเด้ออีนั่งหนักหรอก ได้ไปหารักบักม่วงเขาละ ต้องขอก่อนเด้อลูกเด้อ ขอเด้ออยากกินบักม่วงขอจักหน่อยของหน่อยเอาเขาอนุญาตจังเอา ไม่เป็นไร อันใดก็ตามคือเขาบ่อนุรักษ์เขาเอิ่มว่ารัก เนาะ บาทหนึ่งมันก็มีผลขางเครื่องเด้อบาทหนึ่งคือ
ครับผม
มึงจักว่าผลขางเครื่องคือหยัง รักเอาแล้วเขาจับได้นี่แหละคือบ้านผู้ในบ้านว่าค่ะไปกินน้ำเย็นเด้อบาท น้ำเย็นบ้านเจ้าของบ้านกินไปกินบ้านผู้ในบ้าน เนาะเสียเงินเสียข้ามอีกง่ายอีกเป็นกรรมเป็นเวรมาขายทานหัวกระไดว่าค่ะ ขายทานหัวกระไดถอดมึง ไปเสียค่าบักม่วง หน่วยเดียวนะ500เลยถึงหน่วยเดียว500มันบ่คุ้มค่านะ
ครับผม
เพราะฉะนั้น ต้องให้เขาอนุญาตก่อนนะลูกนะทุกสิ่งทุกอย่าง มันถึงจะไม่เสียเงิน มันเป็นจังขันทุกสิ่งทุกอย่าง อ้าวว่ายังไงมา
FC หญิง
อันนี้เอฟพีผ่านทางช่องยืมมาใช่ไหม
ครับผม
ให้ลูกร้านมีโชคมีราบมีโชคมีหมาอายุวันนะสุขาภาระขอให้เจริญเจริญขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาชื่อว่าสดชื่นนามสกุลแก้มใสบ่แม่นพอบ่แม่นแก้มใส นามสกุลจันนาคว่าค่ะ
อืม สาธุสาธุครับ
สดชื่นมากับแก้มใสนะลูกเนาะ
ครับผม
อันนี้คือว่าสมบูรณ์แสดงว่าอ้วนเติบเลย
ครับ <chuckles>
ชื่อว่าคุณสมบูรณ์นามสกุลเทพนาชื่น ให้มือโฉกมือรักมือโฉกมือหมานะลูกเด้อให้ห่างมือหรือได้สมบูรณ์พูนพ้น สมกับชื่อนั่นน่ะสมบูรณ์เงินคำกำแก้วก็ขอให้สมบูรณ์ หาเงินหาคำก็ให้สมบูรณ์กิจการงานก็คือกันแล้วลูกเด้อให้เจริญเจริญอายุวันนะสุขะพละเจริญเจริญเฮงเฮงแล้วก็รวย
สาธุ สาธุ
ไม่เป็นไร
แตงโมค่ะ
อันนี้ของอีนางแตงโม ผ่านทางช่องแตงโมพารวยอีพอเอ้ยว่าค่ะ
จ้าปู่
ร่วมเฮ็ดร่วมถังมือนั่งป่ามือนั่งช้า ริช้า ร้ายผู้ร้ายคนชื่อเสียงเรื่องน้ำชุ่มเก่า ร่างบางอ่อนกับมือ
อืม
ค่ะ
เพราะร้ายผู้ร้ายคนร่วมบุญมา อนุโมทนาสาธุบุญไปน้ำกันแล้วลูกเด้อให้มือโฉกมือหลักมือโฉกมือมั่นสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมา ขอให้กิจการงานลูกหลานว่าจะมาแข่งไหนแหม ขอให้กิจการงานลูกหลานมือโฉกมือหลักมือโฉกมือมั่นทันตัวให้ได้เงินไหลนองให้ได้ทองไหลมา รอสักก่อนจะเฝ้าเรียกนะโอ๊ตเอา
ค่ะ
บ่ทันไก่มือดอกเขาจะ11 มือ16คนมันจะถือออกนะลูกนะ
16 มันจั่งจะออกเนาะปู่เนาะ
จ้า
16มันจะถือออกจะเป่าใจห้องแล้ว อีหยังก็ต้องรอเวลาแม่นบ่ดิ
ครับผม
คันบ่รอเวลามันถือได้ ใจเย็นได้ไหมทุกสิ่งทุกอย่างจากได้ดังมกดังใจมันบ่ได้นะ คืออีนางนาชาคือกันอี